FC ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 2 ตุลาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ ถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ส่วน คู่ที่ใจจับให้นะคะ ทุกคนเป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุด นะคะทุกท่าน กะ หนึ่งเด่นจะมีทั้งหมด 6 คู่ต่อรอบนะคะพี่น้องกะมีเข้าไม่หลุดเด้อพี่น้องไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวัน ทุกคนค่ะวันนี้คลิปก็อาจจะเร็วหน่อยใจต้องขอโทษขออภัยพี่น้องมื้อนี้ใจตื่นสวย <laughs> ฮานอยเพราะว่าฮานอยใจมาทำตอนเช้านะคะ ทุกคนใจนอนหลับก่อน แนวทางนะคะ เพราะว่าเวลาที่นี่มันเร็วกว่าบ้านเราเนาะทุกคน เรามาดูกัน มื้อนี้บ่ค่อยเข้าค่ะพี่น้อง เด่นเฉพาะกิจให้ 3 และ 2 มา 0 7 9 8 8ผลพี่น้องค่ะ88 ไปเบิ้ลน้อยกิจ พี่น้องค่ะความเป็นไปได้ที่จะมาเล็กเบิ้ลจะหมดไปแล้วกับ 88 นะคะ กาชาติให้ 9 และ 8 มา 902 70 หลุด มัดรวมมา 7 เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะนอนพิเศษให้ 7 และ 6 มา 1 5 0 4 3 นะคะ หลุด13 พี่น้อง หลุดทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวันทั้ง 76 นะคะ นอยปกติให้ 8 และ 7 มาทั้ง 2 อย่างพี่น้อง มา 2 นอยสุดท้ายมา 6 8 3 4 7 นะคะทุกคน มาคู่มัดรวมทุกคนค่ะ มากับมา2น้อยสุดท้ายฟื้นบ่ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง หน่วย VIP นะคะให้ 8 และ 7 มา 0 6 4 5 8 นะคะ เด่นมา 4 เข้าคู่ตัวเจาะมัดรวม 6 4 4 6 แล้วก็ 5885 เนาะพี่น้องค่ะ มัดรวมเนาะค่ะ 5885 เอา มีเข่ากับมีหลุดละพี่น้องทำใจได้ก็ตามกันต่อไปทำใจบ่ได้ก็ให้เลื่อนผ่านพี่น้องเอ้ยสถิติมีเขาไม่หลุดนะคะ แอดมินเองอยากให้เข้าทุกวันแต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน มาต่อนะคะ วันที่ 2 เจลผลการออกรางวัลวันที่ 1 มา 4 ตัวบนน้อยปกติ 5683 น้อยพิเศษ 0150 น้อย VP 9064 เอามาบวกกันพี่น้องเอามาบวกกันนะคะทุกคน 5บวก6บวก8บวก3บวก1บวก5บวก9บวก6บวก4ได้47นะคะ ได้47คูผลรวมเมื่อวาน47ลบ1เหลือ46บวก1ได้48นะคะเจจะจับ2ตัวเหมือนเดิม ใครอยากได้3ตัว461ถึง469 471ถึง479 481ถึง489นั่นก็คือใครอยากได้ หลักร้อยก็คือเอาเลข4นะคะทุกคนมาเป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมักพี่น้องบางมือกับเขาป้าบางมือกับเขานะคะทุกคนค่ะ6 7 8ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9เมื่อวานนี้3ตัวหลุดหมดทุกหน่อยนะทุกคน ช่วงนี้3ตัวบ่ค่อยเข้าบ่ต้องตามเด้อพี่น้อง61 62 63 64 65 6 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะ61ถึง69จะมัก61 63 65 66 67นะคะ69 71ถึง79 72 73 78นะคะชอบคู่ไหนทุกคนห้ามลืมไปกลับนะคะ81ถึง89 81 85 86 89แล้วแต่ความมัก ความชอบทุกคน มาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่อยดูตัวเจาะนะคะ1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวัน หน่วยกิจเด่นอยู่ที่5และ4หน่วยกาชาด0และ9หน่วยพิเศษ5และ4หน่วยปกติ6และ5หน่วย VIP 9และ8ทุกคน หน่วยเฉพาะกิจนะคะและ หน่วยพิเศษมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเบิ้ลในตัว5544เบิ้ลด้านบน66 77 88วันนี้ เบิ้ลในตัว55ชนกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน มาดูตัวเจาะเฉพาะกิจ5และ4กับพิเศษเหมือนกันใจพูดครั้งเดียว6 4 7 4 8 4 6 5 7 5 8 5กาชาด0และ9 6 9 7 9 8 9นะคะสำหรับใครที่ชอบเลข0สามารถใช้ได้ทุกวันพฤหัส มี 0110 0440 00 0550 0770 02 20อีกครั้งค่ะ 0110 0440 00 0550 0770 02 20เลข0เมื่อสักครู่ FC สามารถใช้ได้ทุกวันพฤหัสบดีนะคะหน่วยปกติ6และ5 6 5 7 5 8 5 6 6 7 6 8 6นะคะหน่วย VIP 9และ8 6 8 7 8 8 8 6 9 7 9 8 9นะคะทุกท่าน วันนี้มัดรวมไม่ชนสักเลขนะคะทุกคนมัดรวมจับยากเด้อทุกคนวันนี้ มัดรวมอยู่ที่3กับ2นะคะ มัดรวมมีคู่ไหนบ้าง มี 62 72 82 63 73 83 นะคะทุกคน 3 ประจำวันพฤหัสนะคะทุกคนมีแค่ 3 เดียว มีแค่ 2 3นะก็คือ 3663 3113 นะคะทุกคน 2 มีน้อยมากนะคะทุกคน 02 12 24 ประมาณนี้นะคะทุกคน บางมือก็ได้บอก บางมือก็ไม่ได้บอกเด้อพี่น้อง ก็แล้วแต่ความมักพี่น้องค่ะ อันนี้คือพูดในเชิงรวมให้ฟังนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูนอยมัดรวมอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนถ้าชอบนะคะ ทีนี้เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 5 กับ 0 เนาะทุกคนวันพฤหัสเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 เลข 5 กับเลข 0 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ไม่ใช่ 510 นะทุกคน 5 และ 0 ไอทีนี้นะคะมาดูคู่เด่นแยกกับมัดรวมกันค่ะทุกคนถ้าไม่ชอบหรือจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้ ตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจ 5 และ 4 มัดรวม 3 และ 2 5 4 4 5 5 3 3 5 5 2 2 5 4 5 5 4 4 3 3 4 4 2 2 4 วันนี้เลขไม่ชนด้านบนเลยเลขกระจายนะคะทุกคน จับแนวทางยากนะคะทุกท่านวันไหนที่เลขกระจายจับแนวทางจะยาก FC ก็พิจารณาเอานะคะ เมื่อใดตามยากพี่น้องบ่ต้องตามเด้อขนาดใจดูยาก ใจยังดูยากเลยนะคะทุกคน มันก็แล้วแต่สถิติตัวเลขวันก่อนเนาะทุกคนว่ามันจะมาในแนวทางแบบไหนเราก็ไม่รู้ ทีนี้นะคะ ถ้าสมมติว่านะคะ ทุกคนเรามาสังเกตแนวทางกันนะคะ ทุกท่านคะมาค่ะพี่น้อง <coughs> ถ้าไม่ชอบเนาะก็ทุกคนหรือหลักในการสังเกตแนวทางว่าจะตามต่อหรือจะพักผ่อนนะคะนอยกิจนอยกาคือนอยวัดดวง FC จะตามเด่นแยกจะตามมัดรวม หรือจะตามเลขเด่นประจำวัน คือนอยวัดดวงให้ FC ล้วนๆ หรือจะตามคู่เจาะนะคะนอยกิจนอยกาชาตินะทุกคน ถ้าเด่นแยกไหลทุกคนไหลต่อได้เรื่อยๆ ถึงนอย VIP นะคะแต่ถ้าเด่นแยกหลุดทุกคนมาดูนะ3กับ2มาหรือไม่5กับ0มาหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้น ขนาดเมื่อวานจับแนวทางยากไหลไม่ได้เลยนะคะทุกคนแต่นะคะถ้าหลุดหมดนะคะ ทั้งเด่นแยก ทั้งมัดรวมขอโทษขออภัยนะคะ ทั้ง5กับ0ใจไม่อยากให้ทุกคนตาม6กับ5กับ9 8โอกาสเข้ามีแต่โอกาสหลุดจะมากกว่า ทุกคนให้สังเกตเลขไหล เมื่อวานนี้3น้อยแรกหลุดนะคะ เลขไหลก็ไม่มามาเข้าหน่อยปกกับหน่อย VIP เฉยจะยังงงนะคะ แต่ว่าโอกาสเข้าก็มีนะคะ ทุกคนแต่ใน1เดือนถ้าเข้าแบบเมื่อวานจะมี1ครั้งนะคะ ค่ะทุกท่านสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 2 ตุลาคม 2568 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะโชคๆมันๆสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ